สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างอ้วนบุณยกรนะครับ จากบุณยกรเซอร์วิสนะครับ คลิปนี้มาเจอกับเครื่องซักผ้า samsung นะครับ อาการก็คือน้ำไม่เข้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรครับผม เป็นDuo Wash นะครับ Duo Wash Active Duo Wash นะครับของ samsung ขนาด 14 กิโลกรัมเปิดเครื่องสตาร์ทนะครับ เปิดเครื่องสตาร์ทเสร็จนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ช่างเครื่องกำลังชั่งน้ำหนักผ้า นะครับ ให้ดูก่อนด้านหลังนะครับ ก๊อกน้ำเปิดอยู่ นะครับก๊อกน้ำเปิดอยู่ นะครับ น้ำมันไม่ค่อยเข้านะครับ มี ไหลช้ามากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านบน สาเหตุนะครับ นี่ สาเหตุมาจากตรงนี้ครับ สังเกตดูตรงนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ซูลินอยมันแตก นะครับซูลินอยมันแตก พอซูลินอยแตกคราวนี้ มันก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดวาล์วให้น้ำเข้าได้นี่ครับ อันนี้คือปกติของเขาจะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วน้ำก็จะไม่เข้าเครื่อง นะครับ น้ำไม่เข้าเครื่องเลย นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้จัดๆก็คือเนี่ยซูลินอยแตกครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนซูลินอยนะครับ เพราะตัวนี้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นขดลวดทองแดง นะ เราก็เปลี่ยนซูลินอยนะครับผม ตัวนี้ซ่อมโดยการเปลี่ยนซูลินอยแล้วก็ถอดล้างถังนะครับ เพราะลูกค้าแจ้งว่าเครื่องนานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดล้างถังกันด้วย นะ โอเคนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนซูลินอยแล้วนะครับ อันนี้ตัวเก่าถอดออกนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวใหม่ไปแทน นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ นี่ น้ำไหลเข้าแล้วครับ เนี่ย มีเสียงน้ำไหลเข้าแล้ว นะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับ ปัญหาน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ บางทียังไม่ทันขึ้น 4C นะครับ 4C 5C ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถตรวจเช็คได้โดยการที่เปิดฝาหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะมีน็อต2ตัวเปิดฝาหลังแล้วก็เช็คดูที่ซูลินอยนะครับ ซูลินอย2ตัวไปเรียบร้อยครับ แตกครับ พอแตกนี้นะครับ มันไม่สามารถทำงานได้ นะครับผม โอเคครับ จบเรียบร้อยครับผม